ครับบ่าวดินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านครับเมื่อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจมา หาไต่เขียดครับ แม่นิดแม่สีกำลังนำมาครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอุ้ยผุดมาเซ็กซี่เนี่ยบ้านเนี่ย
สุดใจเขียดมันห่อนเนาะ
<laughs> ห่อนเหรอโอ้ยแรกแหกมันครับพี่น้อง จึ๊บนี่แน่ เห็นพี่น้องมั้งเนี่ยเขียดอีแอหน่อย
ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยตัวนี้
นี่ ไต่เขียดหน่อยพี่น้องครับ อบอบอบเอาแนวนี้มาไต่เขียดครับ มื่อนี้ก็พากันไปหาจกปลาหากล้วยครับ
ตัวนึงดีอยู่นะ
บาบอยอยู่ฟังเหมือนครับ นี่ ครับผมนั่น
มันไก่กันแห้ง
ตัวนี้พี่น้อง จับจับ
เอาตัวเด็กก่อนตัว
เอาตัวนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ครับ ตาเหมาเลยครับพี่น้อง น่า ไทนี่ฟอก นี่ หน่อย นะครับ จึ๊บ จึ๊บ แมงกี้ดีดนะครับเนี่ย
แต่เราไม่เอา
ห้ามเอาครับมือนี้
เพราะว่าเพื่อที่กัดขาแยงที่แยง
นี่ พี่น้องเห็นแมงกี้ดีดบ่เนี่ย
แถวมันคม
เกิดธรรมศาสตร์ด้วยครับแมงกี้ดีด
โอ้ยแมง
นี่ครับ เขียดอีเอหน่อยพี่น้อง
อุ้ยบนไหนจอย เจ้ามาทายฟังนี่มือข่อยกระบังไงเวลาโอ้ยังใหม่ขอตา
นี่พี่น้อง จึ๊บไป นี่พี่น้อง จึ๊บ น่าพี่น้อง
ตัวใด ฮะคือไม่เห็น
นี่
นี่บ่
จึ๊บ ครับจึ๊บ นี่ อีกตัวหนึ่งครับ เจ็ดแอครับ จับ ครับ
เธอลี่อยู่ในใบไม้ ท่ามกลางแสงเดือน ตาเมาเมาเลยจ้า
จึ๊บ
โอ้ย
บ่ เห็นบ่เลยใครแน่โม่ไงเขียนโม่เขียนโม่ครบครบครบ
ตาย โอ้ย
เขียนโม่ ครบแม่ โอ้จิตปาดห้าเอ๋ย <laughs> จุ๊บ นี่ ครับคุณแม่นิดมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่ไฟเมาเมาอยู่พี่น้องบัวตามกลางแสงสลัว ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ปลามันคือตัวใหญ่ที่มือนี่
นี่หยัง
ตัวไม่สี
ก็มี
นี่ยัง
อืม
ใส่อ่ะ
ดี
ไอ้นี่น้องยังนี่ แดกจึงครึ่งนี่ นั่นครับพี่น้องครับ นี่ อะไรเอ่ย
นั่งนิดเข้าเมาอยู่นี่ไง ยาหนูเลยค่ะหนูเป็นอึ่งเบ้าค่ะ
อ๋อ อืม เอา จับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
จับจับ
ใช่ละ ใช่ไรหรอกค่าไป
จึ๊บ
โอ้ย ตกลงไปข้างล่าง
มุดลงแล้วไม่ตอง
ได้ปะใช่ปะ จุ๊บ
ได้บ่ จึ๊บ
นั่นจะนั่ง
ใส่
นี่
เอา
โอ้ ไม่ขอปาก โอ้ยออกจ่อย ต้องไปทายต้องพูด
จุ๊บ
มันกับ
จุ๊บ
โอ้ บ่เย็นดอก
จับ ไก่เขียดครับ พูน บาบอยก็ไม่นิดอยู่ฟังผมครับ
เอาก็นึกว่ามันสิใส่เด็กต่ออีก โอ้มีความ ที่เป็นไงเนี่ย เป็นไงอยู่นั่งเล่น
บาบอยครับ บาบอยจับอยู่ผมครับ จับเขียดครับพี่น้อง ว้ายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วว่าโจ้บ้าดิน นี่
ตัวนึง
นี่นี่นี่มันอยู่นี่
นี่ตัวนึง
นี่
เอ๊ะ
มันอยู่ใต้เฟียงนี่
ตัวข้างไหนตัวข้างนอกคือเปล่า
บ่แมน บ่เห็น
ฮะ
เอาตัวไต่เฟียงก่อน
ตัวใดเนาะ
เอา
ตัวใดเพื่อนเข้ามาที่นี่ ตัวนึง
จึ๊บ ครับ ดีดีดีพี่น้อง แม่นบ่ จุ๊บ
บ่ให้เลย อิหยังนี่ใส่ขวดได้ กูสิเอาไม่กี่ดีใส่ถุงแยงยังมื้อเช้าว่าจะเสียเช็ดตู กัด
จับ แย่งกันมั้ง พี่น้องพี่น้อง จุ๊บ เอา
ขอปิดไฟก่อน มันโค้งอยู่ใส่
เมื่อกี้ก็ได้มุ่งข้อมกแล้วครับ
มกหนึง
อืม
ไปหอมอีกซ้ำกันนี่แหละ
ให้หอมอีกสามโล <laughs> ฟักตึกกัน <laughs>
คิริโมคิริโม
มกขายอันนี้มกกระซีบ
ยายเขาได้คิริโม
เอาเอาเก็บตัวนั้น นี่นี่เต็มเลย เอาไปหูหง
ใช่หรอ
อืม
นั่น
อืมเดี๋ยวจะโตหามัน
ยามจะเอากี่ดีดบ่พอกี่ดีดว่าแม่
บ่มีกินจักตัว แต่ว่าก็ห้องอยู่ห้องอยู่ไสเด้อ
จุ๊บ เว้ย
รีเห็นดำๆ
ขี้ข้วยแหง
เห็นบางนี้มันนึกว่ากิริดคนละคู่เปิดตัวนึง อีกขั้วแหง
นี่ตัวนึงนี่นี่นี่
ใครตัวหัวบ่ต่ำกัน
เออ นี่
อย่างขี้คุย
แล้วตัวนี้ก็ใหญ่แท้
ยังกี่ขั้วมันกิริด
นี่นี่นี่ลงมานี่
หัวต่ำกัน
คุณตัวดาว
พอขี้ข้วยแหงไว้มันกี่ดีด
ไม่สบายเลย
เป็นเหงา
เพื่ออะไร
กำขี้หมูขี้หมาใส่สั่งหรอ นี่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 
เขาจะที่ดินบ่
เออพี่น้อง
อ๋อเป็นตัวนี้
ไปเอา
อ๋อ ตัวใดตัวนี้ก่อน
ใช่ละนี่ พี่จังบินมันนี่ นี่นี่นี่ เอาเดี๋ยว คุบเนี่ย
นี่ อืมขอบ่ไหวยอมแพ้ มาฟังผีจังเห็น
มันบ่แข็งตัวอันนั้น
จับมันล่ะ
มันหลายอยู่เด้มัน
อ๋อมันจะน้ำกันหนึ่ง
อืม
สองตัวพี่น้อง ได้ปะ
โอ้ยตัวนึงไปจ่อย
ไม่หลุดอ่ะ จุ๊บ
ยังท้องตัว
เลื่อนออกจากมือเข้าแบบไวเลยล่ะ พากันไต่เขียดพี่น้องครับ
หาหลายอย่างหลายบ่ได้จักอย่าง โคบเขียดมันคือโคบกี่ดี
พระจักเจ้าเป็นกิดิดพระจักเจ้าเขียด
เขียดกับปันน่ะ ตามันอันนี้
เอาคือบ่ติด
เอาเอง เป็นจะเอาลงปกดีเหมันหาเลยแต่ ใช่หรอ หนามันเลิก
เก็บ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 เขียด
หนาเห็นไหมก็มุดลงไป ไม่เห็นอีกเลย หนามันสูง
ไฟห่วงดีครับ
อย่างนี้ ปล่อยกิโล
กินง่ายบ่
ยิน นี่คือน้องนี่คือดีด
จะล่ะ กินง่าย
นี่ตัวหนึ่ง
กินได้
กินง่ายอย่างที่ละแซ่บ
มันอ่อนๆตัวมันอ่อนๆ
ที่เขาเลี้ยงน่ะ บ่เลยมันแข็งอยู่เด้ แข็งอยู่เด้
โอ้
ไอ้ที่น่ายตัวกระเจ้าเลี้ยงขายอันที่ว่าใช่
ใช่ละเขียข่อย
เนี่ยซ้ำ
อืม
เนี่ยซ้ำบ่บ่ได้ซ้ำบ่
เขียตัวใหญ่นึงไปเนาะ ไปทางสีล่ะ
เกียดมีอยู่มันอันมันอันน่ะ
ตัวใหญ่นึงอ้วนอ้วนบ่ได้
เนี่ยมันที่ได้คือดินมันอยู่คนน้องมัน มันห่องอ่ะอ่ะ
ใส่ใส่นี่พี่น้องพี่น้อง
ตาดีมันไม่เห็น
นี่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 
เอาคลิปเดียวกันเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งก่อนเอาคลิปเดียวกัน
อื
โอ้
ม เห็นปะ
เห็นแล้วบ่
โอ้ พี่น้อง
บ่ต้อง
ตัวอะไรเนี่ย
เห็นบ่เนี่ย
นี่พี่น้องคุบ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 
เดี๋ยวมึงมองนี่
โอ้ตาย
อันนี้อันนี้อันนี้กินได้ป่ะ
พวกหาที่
มันเป็นสารพิษ คนแพ้กับแพ้
ใส่
ยศจะมาเบิ่งอันนี้ จะมาเบิ่งเขียนว่าแม่งเขียน
นี่นี่นี่ จิลีด ใส่
ก็มาแลนมาห้องแลน
ไข่เห็นทองเลย
ปานเห็นบ่เห็นตัวนี่กาถูกอยู่
นี่นี่นี่ปอย
มันอยู่ตรงเฟียงนี่
อืม
ไปถือเป็นหางงู ง่ายดีเนาะ
บอกเป็นตาญาติ
เออว่ามันหางกีดีดเพิ่นว่ะ โอ้
นี่กูเห็นอันนี้มันคนนึกว่ามันหางมันนี่
เออ
นี่นี่ไปล่ะ
ก็ลิบลิบลิบไปเลย
ไม่ใส่
น้องบ้าดินที่ไหนบ้านี่
ยึดแล้วส่วนคนมาอัน
นี่
เอาเครื่องกัดหญ้ามาตัดหญ้าออก
ทำไม อืม ที่ได้บ่ล่ะโอ้ยไปเบิดเหรอ
ขาวดัก
มันเหม็นมันตายแล้วประจักษ์ดอก
ตาย
ขี้ดีพี่น้องขี้ดีมันมันเอ๊บหาตกหีกี่แตกแล้วประจักษ์ดอก
มันก็คิดน้ำเจ็บ
อ๋อพี่น้อง เกียดอีเอครับ
บอกว่า ใจมันขาดสายสะดอนบ่นี่ไอ้เป็น
เออ ครับก็จริงพากันกลับแล้วครับเดี๋ยวสรุปคลิปเบิ่งก่อนครับครับตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ย
อยากที่ค่ะลูก
ผลงานการหาเขียดหาแมงกีดีดครับของบ่าวดินบ่าวบอยแม่สีแม่นิด
อ๋อ
บ่าวโจครับ เอามันยังติดเสียก่อน
โอ้ยแมงหน่อย
น่า
ไปชนะเลิศด้วยมันนี่
เขียดน้อยเขียดน้อยอู้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
มาจูคือมานแต่นี่
โอ้
อันนี้ของผู้ใดนี่
มากอันนี้เนาะ
ของบอย
มันสุกหรอบ่
มาเนี่ย
นานได้เพราะอยากก็กินอยู่ครับแม่งกับเขาตาเขาป่าครับพี่น้อง
แม่งอันนั้นเขาปาก นอกโคตรหาย
กินอะไร
บ่าวดินขอบบุญขอบคุณคือ เอฟ ซี เด้อครับขอบคุณแม่ๆครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาว
แต่พอเนี่ยท่านตั้งแดดนะแต่มันผิดเป่า
พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกๆหม่องบอนทุกๆสถานที่ใหญ่ใช้ยิงทางต่างแดนน้ำข่าวฝากแชร์คลิปให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสาน สาวเมฆอีสานพารอเด้อครับเป็นกำลังใจให้ ลูกหลานทีมงานแม่ๆนะครับแม่นิดแม่กีดแม่สีแม่นางแม่จอยแม่นี่พ่อตอง ทีมงานเบิร์ดสุขุสุคนที่บ่าวดินบริกาวครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่มีให้ครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
อูลามัน
มัน
นอนรับฝันดีครับสวัสดีคร
สิตายที่ขวดบ่ได้
หายใจบ่ได้
ับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบา
สวัสดีค่
ับ
ย
ะ มันหันจะมันอันบอยต้องเอาไปอัน บอยเมื่อนี่บอยเอาไป